อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ แอท พี เค สองสี่ อย่าลืม แอท พี เค สองสี่
เอริกเทนฮากตัดสินใจปล่อยนักเตะอย่างน้อยสามรายออกจากทีมในหน้าร้อนนี้ ฟิชาเคสรายงานว่า เอริกเทนฮากมีแผนที่จะจัดการทีมของตัวเองและปล่อยส่วนเกินออกไปเพื่อระดมทุนเสริมรายใหม่ในช่วงจบฤดูกาล สื่อสเปนระบุว่าหนึ่งในนั้นคือแฮร์รี่แม็กไกวร์ปะกหลังกัปตันทีมที่กลายมาเป็นตัวสำรองให้กับราฟาเอล วารานและลิซันโดมาร์ติเนสแบบถาวร นอกจากนี้สถานการณ์ที่ผ่านมาของนักวัยสามสิบก็ยิ่งแย่ลงเพราะตอนที่วารานหรือมาร์ติเนสไม่พร้อมลงสนามเทนฮากกลับให้โอกาสลุคชอลงเล่นเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟแทน ส่วนอีกสองรายที่สื่อมองว่าเทนฮากพร้อมเปิดทางขายทิ้งนั่นคือวิกตอร์เดเดเลฟกองหลังสวีเดนและดอนนี่ฟันเดเบกกองกลางฮอลแลนด์ ทั้งสามรายถือเป็นนักเตะที่เทนฮากเปิดทางให้สโมสรปล่อยตัวเพื่อระดมทุน เสริมนักเตะรายใหม่ โดยเฉพาะแนวรับที่ต้องมาทดแทนแม็กควายและลินเดเลฟ เดอะมิเรอร์สื่อดังแดนผู้ดีเปิดเผยยอดค่าปรับสูงสุดแปดอันดับแรกของบรรดาสโมสรในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้หลังจากที่แมนยูไนเต็ดถูก เอฟ เอ ปรับเงิน หกหมื่นห้าพัน ปอนด์หลังไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมนักเตะได้ในเกม เอฟ เอ คัพรอบแปดทีมสุดท้ายที่เอาชนะฟูแล่ม สามหนึ่ง เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ทำให้ตอนนี้แมนยูโดน เอฟ เอ ปรับเงินไปแล้วสี่ครั้ง จากข้อหาควบคุมความประพฤติของนักเตะไม่อยู่คิดเป็นเงินรวมทั้งสิ้น สองแสนสองพัน ปอนด์หรือ แปดล้านห้าแสนแปดหมื่น บาทกลายเป็นทีมที่โดนปรับมากที่สุดในพรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อย ขณะที่ลิเวอร์พูลรั้งอันดับเจ็ดด้วยยอดเงินค่าปรับ ห้าหมื่นห้าพัน ปอนด์หรือ สองล้านสามแสนสามหมื่น บาท ส่วนห้าทีมพรีเมียร์ลีกที่ประวัติใสสะอาดไม่เคยโดนปรับเงินเลยในฤดูกาลนี้ประกอบไปด้วยนิวคาสเซิล เบรนท์ฟอร์ด เลสเตอร์ บอร์นมัธ และเซาท์แฮมป์ตัน